เริ่ม game อย่าเพิ่งเริ่มนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
แต่ละตัวไม่อยากเล่นเลยแต่เรียก็เล่นได้แหละแต่มันไม่หนุกเท่าตัวอื่นไง
ชีด
อยากเล่นเกียร์นะหา
ว้าว แม่งสับสลับ spell ไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
เอื้อ
เอ็กซ์เล่นตัวอย่างโหดเลย <chuckles>
Spell เอาแฟดไป
เออ
น่าจะยังน่าจะยังไม่มีนะ
เหี้ยแม่งไม่มี spell อื่น
เวลไม่
เออกูจะ
อืม
เวลไม่ขึ้น
เล่นตัวนี้กูเล่นตัวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยลืมดู
เฮ้ยเดี๋ยว
อือ
ยี่กูเอาอะไรไปบ้างไม่ได้ดูเลยชิบหายแล้วทุกคน
ในอารามเราต้องเอาฮิวมาด้วยเหรอครับ แน่อุ้ยมาแน่ทำ
มา
เอ้า
อะไรกันดีวะ
ซื้อ skill อะไรบ้างไม่รู้
ไอ้เหี้ยจอจอกูดำอยู่เลย ชิบหาย
ใน stream ใช่ไหมสับจอสิมันเปลี่ยนเป็นจอใหม่
เอ่อ
ไอ้เหี้ยเล่นตัวโคตรยาก
เปิด display capture ก็ได้นะแล้วก็แบบ
อืม
Display
ว่าจอใหญ่อะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเข้าประตู
ตายแล้ว
เออเดี๋ยวกูดูใน stream กูยังเล่นอยู่หรือเปล่า
มึง สร้างไฟล์ใหม่อ่ะเพื่อน เดี๋ยวซื้อของกัน
อืม
เหี้ยลืมดูไว้ว่ามีปลาหมึกไอ้เหี้ยกูอยากเล่น
เดี๋ยวนะ
อืม
ปลาหมึกอยู่ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยมันต้องซื้ออะไรบ้างวะเฮียซื้อรองเท้าไปเหมือน อาร์ วี แล้วตอนนี้
แนะนำแนะนำแนะนำอะไรแนะนำซื้อหมดเลย
เอ้ย
ไม่แล้วมันกดเลิกล็อกจออะไรนะ
เอาเฮีย
ตัววาย
จอกู
ตัวไปโอเค
ล็อกจอตัววาย
โอเค
ไหน
ไอ้เหี้ยเล่นเอ็กเล่นตัวอย่างโหดเลย <chuckles> อยาก
เออแต่ประเด็นคือ
ไหนกูกูอยากรู้ด้วยมึงจะเข้าไปล้วงยังไง <chuckles>
ซื้อของเลยนะเว้ยไม่ใช่
เออ
อาร์ วี
อ่ะฮะใช่ เอ่อกด B เอาซื้อของไม่ได้
แล้วกูใส่เลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วมันเริ่มแล้วไง
กู
ไม่แต่แต่ไลฟ์มันมันไอเนี้ยนะเออกูต้องกูต้องตั้งค่าเนี้ย เออ เห็นไหมจอมันดำ
แป๊บนึงเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยวิกเตอร์
กำลังกำลังเพลิน
อุ้ยอะไรอะ
ตีมันน่อง
มง
อ่า
กดอะไรอะ
อุ้ย
ตายหาละ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงกูออกมาก่อน
ไอ้ตัวนั้นเล่นยากว่ะอยากเคยอยากเล่นเหมือนกันนะไม่เคยเล่นตัวเนี้ย
เป็นไร
ตัวไหนวะ
ลีเลน่า
<laughs> ลิเลียนะ
ลี
เรียเหรียญหน้าตัวอะไรวะ มีด้วยเหรอ
กระจงกระจงกระจง
เรื่อยๆแล้ว
มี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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กระจง
เหี้ยกูถึงกับเปิดชื่อดูเลยแม่งมีจริง
ลิเลีย
เออ
ลิเลีย
เดี๋ยวนะมันมันติดตามมุมกล้องไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
วาย
กดไว้กดไว้
อ๋ออย่างงี้
กดไว
ได้ละ
stream ได้ยังถ้ายังเดี๋ยวบอก
โอเคแล้วก็ stream ในไอ้นี่ละ แล้วกดตรงไหนอะ
จอ จอขึ้นแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยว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 
เออดูดูไลฟ์ไอ
แล้วดูกูจะตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Discord อะ
เอ่ออันนี้นะมึงเริ่มใหม่เลยกดบวกซ้ายล่างตรง scene
เดี๋ยวนะ
สร้างใหม่เลย scene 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 ซ้ายล่าง
ได้ได้ได้ บวกปุ๊บ scene
scene scene scene ไม่ใช่ scene หน้าแรกอ่ะ
scene scene นี่ scene นี่อ่ะเออ
เออ กดโอเคไปเลยไม่ต้องตั้งชื่อหรอกช่างมัน
โอเค เออแล้วก็
แล้ว แล้วกดบวกตรงซอส ตรงกลางอ่ะอันที่สองเออแล้วก็กด
อ่ะ
display เอ้ย display หรือ game วะ
เฮ้ย
ไม
display capture ถูกละ
่
อ่ะ
โอเค
แล้วก็กด
โอ
อ่ะ
โอเค
กดโอเคไป
ชนะละ เยเย
อ่ะ
อ้าว
เป็นไงโหดไหม
เยเยชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยโหดจัดอะ
กดโอเคไปเลย เอ้า
เยเยเยชนะแล้ว
อะไรนะ
ยังไม่ทันเล่นเลย
กด B เอ๊ะกูกด
เอาซื้อแต่รองเท้า
P ซื้อของเหรอ
ใช่คลิกที่ร้านค้าก็ได้
ใช่
โอเค ซื้อมั่วเลยแล้วกัน
มันยกเลิกขายได้นะ แบบย้อนหลัง
อือฮึ
เผื่อเผื่อซื้อผิดบอกไว้
กดดีวิ่งไวเงี้ย
ใช้สเปลเล่นซะแล้ว อ้าว อีนี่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 วอน
นี่แหละเหี้ย
อืม
ที่เลือดจะหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
นี่นี่
โอ้ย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 
โอ้ยิงไม่เข้าเลยอ่ะโบ
พวกเราไม่มี damage
ยิงทียังไม่เข้าเลยยี่สิบ
เรามีแต่ support
เฮีย
เออ
ไม่โบ
อยากดึง เอ้ยโอ้แม่งดึงขีไปเฮีย
เอ็ก ของเอ็กดึงติด creep ได้เอ็กต้องหา minion
อะไรอะทำไมยืนนิ่งอ่ะยืนนิ่ง
เอ้
อ้าวยืน
ก็ดี
ยนี่ยืนดิ
นิ่งเหรอ
สัตว์
เออเฮียมาดิแทงบอลแทงบอลเอ้ย
โอเค
เออ
เอ็กต้องหาจังหวะดึงมาแล้ว
กันไว้ก่อน
ได้ละ
เออใช่พี่เอ็กต้องเข้าไปข้างหน้าไอ้เหี้ยมาอยู่ข้างหลัง
รอหนึ่ง
ดึงคนนะไม่ใช่ creep
นี่โอ้ไอ้เฮียแม่งแดดหนี ไม่เป็นไร
ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคน
ตัดคลิป
โอ้เรา
นี่
แม่งระยะโคตรไกลเลยเหี้ยสู้ไงอ่ะ
ทำได้
โอ้ยปวดนิ้วว่ะ
โอ้โห
เย่
อ่ะ
อยากดึงนะแต่ไม่มีดึงตอนนี้เอามีดึงละตอนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเหี้ย
อ่ารอเลย
ใครโผล่หน้ามาดึงแม่งเลย
อ่ะเอามา
เออจริง
ไอ้เชี่ยนี่โดนไปเลยปึ๊บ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 
เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ย
เอาเฮียเฮียกูโดน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 นาตายา
โยชิไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วกู
ตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ็นเลียวไอ้สัตว์
ฟิกเข้าไปทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดไอ้สัตว์เลย
ต่อให้ก่อน
ผมนี่กูอยากเล่นอ่ะปลาหมึกไอ้เหี้ยกดยอมทำไมวะเมื่อกี้
พร้อมไฟเมียนติ
ไปดึงดึงโดนโดนโดนปึ๊บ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 
เออ แล้วกูเอาแล้วกูเอา
ปึ๊บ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 
เฮ้ยสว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 ย
อุ้ยมาอีกอีก
ตายตายตาย
สวยสวย
ปึ๊บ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 
ตาย
สวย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 เอาดิ
ไอ้เชี่ยกูดึงไม่ได้กดตีกดตีกด R กด
ตายสวยครับสวยครับทุกคนเฮ้ยกลับ
R ปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยไอ้กูกู
ไปเลยไปเลย
มากลับมา
วิ่งลึก
ไปเลย
กลับมากลับมา
กูเลยกู
มันตีแรงมันตีแรงไอ้เหี้ยไปไกล
พอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
อีกมีดึงอีกดึงไหมดึงไหมปึ๊บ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 
ควิกแอดได้นะ เยสซีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโดนตัน
R ปึ๊บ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 
มันเร็ว
ปึ๊บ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 กูกลับแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ตายเอ็มตายโบ โอ้ย
โอ้ยตาย
เอือ
มันโหดอย่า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 ทำอย่างนี้ไม่ว่ากลับไปดัปเปอร์
เฮ้ยเชนกลับมาแล้ว
ดัปเปอร์
รองเท้าดีกว่ากู
ดัปเปอร์ ดัปเปอร์ไอ้เหี้ยดัปเปอร์
Surrender to my will.
ไม่มี skill อะใช้ไม่ได้อะ
เหี้ย
ดูเลย
แอมเอา กันป้อม
เดี๋ยวไล่
เพื่อเธอคนเดียว
โอ้ กดอะไรเล่นเนี่ย
กูจะตาย
แล้วก็แบบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยมันจะมัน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 
เอ้ยไม่มี skill อะ
ไอ้เหี้ยกูใช้ไม่โดนกู
กูกด R แม่งเลยเฮียมาดิ เอ้ย R แม่งไอ้
อุ้ยมันสวยมันสวยมันสวยไม่ใช่เรา
เออเหี้ยจบแล้วเหี้ย
ไม่มี skill อ่ะ
โอ้โหไม่โดนนี่เออเอารับส่วนบุญ
กูดึงกูดึงกูดึงไอ้เฮียนี่โดน
อุ้ยสวย
เฮ้ยสวย
กูปึ๊บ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 
โอ้แต่ว่าอาจจะพูดว่าสวยก็ได้นะไม่รู้นะ
ปึ๊บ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 
เออ
ไอ้ ปฏิปึ๊บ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 
พวกกูโลมาก เฮียใช้ตีไม่ได้โนมานาบลู
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกูกลับก็ได้วะไอ้เหี้ยแม่งกูดึงกูดึงไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไปดึงคีปทำไมอ่ะอืม เหี้ยมันแรงจังวะสัตว์
มึง ไอ้กูให้มา
แล้วกูเอาร้อย
โอ้ย
เก็บบทโซน่าโซน่า
โอ้ยเหี้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้ย
คลั่ง
ยไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้
เฮ้ยเหี้ยไม่ถึงไอ้สัส
แม่ง กูแค้นไอ้
มา
โอเค
สัส
แล้ว
กูแค้นแค่นั้นแหละเมื่อกี้
ว้ามาแล้ว
เอาตัวแท็กเอาตัวแท็กเลยครับ
วิ่งตามแล้ว
บนบ้านบนบ้าน
เฮ้ยเอสว่ะ
ตั้งกลุ่มแป๊บ
ตายห้าไปดิขาทุยเหี้ยไม่ได้เก่งหรอกหมายถึงกูเนี่ยไอ้เหี้ยทีมเก่ง
แม่ง
รอบ้ากัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวปรับปรุงอยู่เรียนมาแล้ว
อ่าได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโอ้โห
กูพูดดึงแม่งเลยเฮียมาอติปุ๊บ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 เข้าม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 าปุ๊บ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 
หิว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  เดี๋ยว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  มึงมึงมึงปึ๊บอยู่คนเดียวเพื่อนมึงปึ๊บอยู่คนเดียว
ปุ๊บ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  เฮีย เออ
เปิดติไม่ติด
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเร็ว
อุ้ยอุ้ยแอมได้
โอ้โห
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
เราโดนเขา
เล่นแบบ
ไม่เป็นไร
จะเกิดแล้ว
นี้ไอ้เหี้ย
กี่วิวะไอ้ขี้
เก็บบิ๊กป้อม
วิ
เฮ้ยมันไปไหนไปฆ่ามันหลังรุดหลังรุดหลังรุด
ทุกที่ ทุกอย่างอืม
沸騰公務の術。
อันติกูยังไม่ได้ใช้เลย
อติให้เพื่อน ตายวูบ ฆ่ามันน้องฆ่ามันน้อง กูตายกูตายน้องกูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาตยาฉีด
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยตายอันนี้แรงอันนี้อันนี้รับนานเกิน
เดินเข้ามาทำไม
Ready to play X
ให้พร้อมดึงไหมเดี๋ยวนะ
ดึงได้ก็ดึง
พร้อมดึงไหมกูกูต้องถามหรือเปล่าคำนี้พร้อมดึงไหม
ไม่ไม่ไม่ผมกระทืบไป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 จุ๊บจุ๊บเอาเฮียไม่งโดนไปดึงไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่โดน โดนไม่ดึง
เหี้ยเอ้ยสามไอ้สัส
โดนไม่ดึงนะ
ดึงไม่โดน
ดึงไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอาไปไปกูมีดึงละ โอเคพร้อมนะไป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 
เออเออ
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูเอาไอ้โอ้โหห้า
ที่กูอยากได้นั้นน่ะ อยากได้ตัวปืน
ระวังอยู่ในพุ่มอ่ะ
วิห้าวิ
อ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยกูอยากได้ไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่อยู่ข้างหลังเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูเออไปเลยไปเลย
สวยสวยสวย
จิ้ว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 
หิวหิวหิว
จิ้ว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 หลายจิ้วหลายจิ้วหลายจิ้ว
กูกลัวอะไรวะ
หลายจิ้วหลายจิ้ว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 ดึงอีกจิ้ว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 
กูยิงฟรีจัดกูยิงฟรีจัด
จิ้วจิ้วกูกดอาไม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไหล
แล้วกูยิง
จิ้วจิ้วจิ้
เป็นน้ำเลยกู
โคตรฟรี
วจิ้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 ว
กูยิงโคตรฟรีกูโคตรฟรีเพื่อนกูโคตรฟรีเพื่อน
ไอ้ ไอ้กูจะไอ้
เหี้ยว่ะ อุ้ยเหี้ยเอ้ยฟอนเลยเหรอ
แล้วกูเอาให้แคทลินไหม
วิ่งวิ่ง
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่โดนกูไ
ไปเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรัก เคนยูคิวฮิโบโร
อ้เฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าอะไรๆเหี้ย
เออมอบถวายพระ
เออ เป็นตาคิว
ชนะแล้วเย้เย้
เอาว่ะจีจีว่ะ
เฮียชนะได้ไงวะ
ตัวเลย game เยอะ
เหี้ย
เหี้ยโอ้โหไม่
เนี่ย
เออ
เหี้ยโหดจัดอะทีมเนี้ย
ทีมทีม
เฮียตอนแรก damage สู้ไม่ได้ว่ะ
ทีมแข่งทีมแข่งลงแข่งหมอ